Meet เล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ ก่อนก็ แฟนมีสนุกไหม ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเลย เราเล่นเราเล่น ก็ เราก็แบบเต็มที่กับแฟนมีมากก็แบบดีใจนะครับที่แบบทุกคนมา ก็สนุกสุดๆเลยครับ
ครับก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็การตอบรับที่ดีจากแฟนมีตนะครับผมรู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากนะครับ แล้วก็เอ่อ พวกเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานหลาย ๆ คนนี่คือเต็มที่กับแฟนมีตมากก็หวังว่าทุกคนยังจะ move on ไม่ได้นะฮะ move on ได้หรือยังฮะ
Move on ได้หรือยังคะ
มุกออนเป็นอะไรนะ เป็นวงกลมมาเป็นสามเหลี่ยมได้ไหม
เป็นรูปหัว
ได้เหรอ ไม่ได้ด้วย
move on เป็นรูปหัวใจได้ปะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เออเอาเป็นว่าชอบบรรยากาศ fan meet มากแล้วมี moment ไหนที่รู้สึกว่าเราประทับใจเป็นพิเศษไหมคะคุณปิงคะ
ผมประทับใจทุก moment ที่ ได้อยู่บนเวทีแล้วได้เห็นแฟนคลับทุกคนครับ
โอ้โห
ใช่เพราะว่า แบบ มันมีความสุขมากๆเลยใช่เวลาแบบเห็นทุกคน นั่งเชียร์เรานั่งนั่งกรี๊ดกร๊าดนั่งหวีดเราอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบไปดูในคลิปอะ น่ารักมากเลย ชอบชอบ
เดี๋ยวนะ นี่
น่ารักมากน่ารักมากชอบมาก
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่แค่เขายืนอยู่เฉยๆนะ พูดน้อยๆ ยิ้มหวานๆ แค่นี้พิธีกรก็ใจละลายแล้วนะ
แหวนเหรอ
เข้าใจแล้วอ่ะ
แหวนแหวน
เก็บไว้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เก็บไว้ไม่ใช่เหรอ
เก็บไว้เก็บไว้แหมมีทวงด้วยแหม
เก็บไว้
มีแฟนคลับถามว่าแหวนอยู่ไหนเออ
แหวนอยู่บ้านแหวนอยู่บ้าน
แล้วแล้วในในคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ มีมีภาพความทรงจำอันไหนที่ที่รู้สึกว่าอยู่ในใจเราไหมคะ จะเก็บเป็นภาพความทรงจำตลอดไปเลย มีอันไหนประทับใจสุดๆไหมคะ
คือจริงๆประทับใจทั้งตลอดทั้งสองวันเลยนะครับผมเพราะเอ่อ ตั้งแต่ที่เราเริ่มโชว์เริ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบ คือ cheer up เราตลอดตลอดจนตั้งแต่โชว์แรกยันโชว์จบแล้วก็มาจอยกับเราตอนที่ช่วงเต้นตอนสุดท้ายอีก
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ครับรู้สึกว่าเราสนุกมากๆครับแล้วก็ชอบมากๆเลย
โอ
โอเค้นะคะ
ประทับใจมากเนาะ
เนาะประทับใจมากนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าแฟนๆ ค่ะทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ด้วยใช่ไหมคะ ที่จะเป็นช่วงของวินาทีที่หันมาเจอแล้วมีทะเลดาวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอยากอยากให้บอกวินาทีนั้นนิดนึงค่ะว่าทั้งสองคนรู้สึกยังไงกับวินาทีนั้นคะ หันมาเจอทะเลดาวเต็มไปหมดเลยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยคุณมีนคะ
คือคือคือก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะหันมาใช่ไหมมันจะเป็นแบบวิดีโอคลิปตั้งแต่
วิดีโอเป็นวิดีโอใช่
เรา เจอกันแรกๆแบบเริ่มต้นทำงานมาแรกๆอะไรเงี้ยจนมาถึงทุกวันเนี่ยมันเหมือนเราไล่ดูความทรงจำของเราในแต่ละช่วงเวลาดีๆ แล้วก็พอเราดูจบปุ๊บเราหันมาเจอแฟนคลับแล้วแฟนคลับก็ร้องเพลงให้เรามีทะเลดาวอะไรเงี้ยรู้สึกขนลุกมากตอนนั้นรู้สึกแบบรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกใช่ใช่เซอร์ไพรส์
ค่ะ เซอร์ไพรส์เลย ครับผม
ขนลุก
รู้สึกแบบพูดไม่ถูกแบบ มันดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันทำให้เราแบบเราคิดไปถึงแบบเราเด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบเราฝันไว้ว่าแบบวันหนึ่งแบบเราจะมีแบบนี้แล้วแบบ
ค่ะ
แบบจะผมอาจจะพูดตลอดว่าแบบเราจะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีแฟนคลับ
อ๋อ
โอ้โห
เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆไหมคะ ตลอดไปเลย
น่ารักมากแล้วได้ยินมาว่าที่ช่วงแบบแฟนๆเซอร์ไพรส์นี่มีมีท่านไหนที่แอบซึ้งจนน้ำตาไหลคะท่านไหนคะ
คู่เลยเอาจริง
ทั้งคู่เลย
จริงเหรอจริงเหรอคะ
ทั้งคู่เลย
เออมันเป็น moment ที่แบบประทับใจเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าพูดถึงโชว์เนี่ยรู้สึกว่าชอบโชว์นี้มากๆเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะโชว์นี้ใช่ไหมเอ่ย
ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ไหนที่สุด
เออ
อ่าถามแฟนคลับชอบโชว์ไหนเหรอคะ
ตอนไหนตอนไหน
แต่งงาน แต่งงานวันไหน
ไปงานวันไหน
วันที่สองเหรอ
วันที่สองวันที่สอง
อ๋อ
day สอง
เป็นโชว์ไหนเล่าให้ฟัง
ฮะฮะ
ชอบ
ฮะ
ชอบแต่งงานใช่มีแต่คนชอบซีนแต่งงาน
แต่งงานเหรอคะ
หรอทำยังไงอะโชว์ให้ดูอีกรอบได้ไหมคะ
ใช่
อยากเห็นน่ะ
ว้าว
เออ พี่ถ้าไม่เห็นพี่อิงไม่ได้ดูเลยอะเป็นซีนยังไงคะสมมุติสมมุติหน่อย
งั้นเดี๋ยวผมขอพาปิงไป
อ่ะขยับขยับขยับ
งั้นเดี๋ยว คือทำไม่ได้มัน ต้องพาปิงไปเลือกแหวนก่อนเนี่ย
โอ้
เนี่ยเดี๋ยว
ย
ดูเลย อยากได้วงไหน
โชว์แหวนหน่อยแฟนคลับบอกว่าโชว์แหวนหน่อย
แหวนอยู่บ้าน
แหวนอยู่บ้านไง
แหวนอยู่บ้าน
เดี๋ยวครั้งหน้าเอามาด้วย
ฮะ
คิวศูนย์เหรอ ก็ผมไงคิวศูนย์
โอ้ น่ารักน่ารักมากแล้วก็นอกจากแฟนมีตแล้วเห็นว่าเรายังมีเปิด อี พี พิเศษด้วยใช่ไหมในแฟนมีตเป็นอี
อ่าใช่ครับใช่
พี ไหนนะ
มันเป็น อี พี พิเศษครับใช่
ค่ะ พิเศษยังไง
พิเศษพิเศษที่ไปถ่ายที่นั่นจริงๆใช่
อ่า
ไป แล้วก็ขึ้นไปถ่ายแบบขับรถขึ้นไปต่อ มันเรียกว่าบ่อเกลือ
อ่า
สองชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วเป็นฉากที่แบบแอบเห็นว่าจะมีทั้งแบบขมขมหวานหวานๆ
เออ
อ่า
ใช่ไหมมีซีนไหนที่เรารู้สึกว่าถ่ายยากมากไหม
มีไหมคะ
จริงๆจริงๆถ่ายที่ยากอ่ะคือซีนตรงข้างบนบ่อเกลือเพราะมันหนาว
อ๋อ ใช่
อ่าฮะ
มันหนาวมากอยู่
หนาวก็ต้องมีคนกอดนะ
โอ้ ย
เฮ้ยแต่หนาวมากจริงแบบ
หนาวหนาวมาก
ถ่ายเสร็จสี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า
โอ้โห
อาบน้ำโอ้โหแล้วตอนนั้นคือหนาวกี่หนึ่งองศา
กี่องศาคะ
หนึ่งมั้งครับ
โอ
โอ้ยโอ้โห
้ หนาวหนาวเนาะ
หนาวหนาวมาก
เออ
แล้วแล้วถ้าเห็นบอกว่าในใน อี พี พิเศษนี้นะคะบอกว่าเห็นมีการได้ใส่ character นะคะของคุณมีนคุณปิงเข้าไปด้วยใช่ไหมเอ่ยนะคะที่เป็นตัวตนของคุณมีนคุณปิงจริงๆลงไปอยากทราบว่า character ไหนนะคะที่คิดว่าเป็นตัวของเราเองมีบ้างไหมคะที่รู้สึกว่าตรงกับ character ของเราเลยอ่ะคุณมีนก่อนก็ได้คุณมีนก่อนก็ได้เฮ้ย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 
เออ
จริงๆก็เกือบหมดนะ
โอ้ยเกือบหมดเลยเหรอคะแบบไหนบ้างแบบไหนบ้างที่ที่เป็น character ของเราบอกหน่อย
เกือบทั้งหมดนะ ก็การ ก็การดูแล take care อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ความแบบมาเตรียมเซอร์ไพรส์แต่งงาน
หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าปกติเนี่ยเราเป็นคนค่อนข้างดูแลแล้วก็ take care คนอื่นใส่ใจคนอื่นใส่ใจคนรอบข้างใช่ไหมคะอ๋อประมาณนี้อ่ะคุณปิงล่ะคะ
ใช่ ใช่ ครับผมใช่ครับ
ก็จริงๆก็
จริงๆก็คือผมนั่นแหละ
ชากินแฟนคลับบอกชากิน
จริงๆก็คือผมนั่นแหละ
เออใช่จริงๆก็เกือบหมดใช่ก็เหมือนเหมือนอะไรอ่ะเหมือนเอาตัวเองไป
อ่าฮะนิดนึงได้ไหมอ่ะอันนี้เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างใส่ใจคนอื่นใช่ไหมคะดูแลคนอื่นของเราล่ะนิสัยเราเป็นยังไงบ้างเอ่ยเป็นคนแบบไหนขี้อ้อนไหมคะขี้อ้อนปากหวานไหมคะ
ไป ใช่ ปากหวานป่ะปากหวานป่ะ
เอ้
ปากหวานป่ะ
ย
หวานก็ได้
<laughs> ผมกินลูกอมไงกินลูกอมกินลูกอม
อ๋อ ยิ้มเก่งมากเลยนะคะเนี่ย
เอาเอา
เขินไหมเขินไหมวันนี้
เขินจะบอกตื่นเต้นมากเลยวันนี้
อ่ะ
ฮะโอ้โหเอาขอรูปหัวใจเหรอ
เอาฟัง
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันทุกคนเลย
ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามีเวลาให้ถ่ายรูปนะคะอ่ะมาถามต่อดีกว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะถ้าเกิดในชีวิตจริงของเราอะไปเหมือนกับในซีรีส์ก็คืออีกคนดูเปลี่ยนไปอะเราจะเลือกทำยังไงถามอีกคนตรงๆไหมหรือว่าเราจะแบบเก็บไว้ในใจสมมุติก่อนสมมุติว่าคุณมีนเปลี่ยนไปคุณปิงจะทำยังไงคะ
เลือกที่จะถามตรงๆหรือเลือกที่จะเก็บไว้คะ
ถามครับ
เอาไหนถามสิ
อ่ะไหนลองถามลองถาม
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ถ้าเรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเราเราจะถามเขายังไงดี
ก็แบบ ฮะ ก็แบบ ทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ใช่
นะคะถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนไปอ่ะ
อ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ
อ่าคุณจะตอบเขากลับว่ายังไงคะ
คุณอ่ะ
ก็ก็ไม่ตอบอะไร
อ้าวไม่ตอบเลยแล้วเราเปลี่ยนไปจริงไหมเขารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปอ่ะ
ก็ไม่ตอบเลย ก็แล้วแต่เขาจะคิดไง
โอ้ <laughs>
ไม่แต่ด้วยความที่แล้วแต่คิดคือสุดท้ายอ่ะ ถ้าเขาคิดอย่างเงี้ยเราอธิบายยังไงไปเขาก็คิดแบบนี้อยู่ดี
อ่าฮะ อ๋อ
ก็แบบ คือ ชอบทำมากกว่าพูด
โอ้
โอ้
ใช่
ย ปกติมีวิธีแสดงความรักยังไงบ้างคะเหมือนหมายถึงว่าแบบกับคุณแม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมมีไหมชอบบอกรักคุณแม่บ้างไหมคะหรือว่าเพื่อนๆเลี้ยงสัตว์เลี้ยงบ้างไหมถามก่อนอย่างนี้ดีกว่า
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวน้องแมวชื่ออะไรคะ
เลี้ยงแมว ชื่อมิชา
ชื่ออะไรนะคะ
มิชาครับมิชา
นิชาเหรอ มิ
มิชา
มิชาพันธุ์อะไรเอ่ย
เอ่อสกอตติชโฟลด์ครับ
สกอตติชโฟลด์กี่เดือนแล้วคะ
สี่นะสี่เดือน
สี่เดือนบอกรักแมวบ่อยไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้บอกรักแบบเข้าไปหอม
ทำยังไงทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะอยากเห็นอ่ะ อ่ะอ่ะ เออ
ครับครับครับ
เออประมาณนี
อยากเป็นแมวอ่ะ
้ โอ้ย ถ้าถ้าสมมติว่าเป็นแมวอ่ะ โอ๊ยเขินไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> พิธีกรก็เขินถ้าสมมติว่าเป็นแมวจะอ้อนยังไงดีคะนิดนึงได้ไหมอ่ะ อ่ะขยับขยับไปเลย โอ้ย
โอ้โห แล้วแล้วคุณมีนล่ะคุณปิงคุณปิงคุณปิงมีเลี้ยงสัตว์ไหมคะ
ไม่เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่มีไม่ใช่หรอ
มีไหมมีไหม
ฮะ
งูงูที่มาหลังบ้าน
โอ้โห
โอ้อันนั้นไม่ได้อันนั้นมามาไหนไม่รู้มาจากไหนไม่รู้
อ๋อ อันนั้นไม่ได้เลี้ยงนะ
ไม่ได้เลี้ยง
เป็นแค่เพื่อนบ้านแวะมานะคะ
แม่มา
อ่าพูดถึงซีรีส์กันต่อดีกว่าใน character ของไอนะคะก็คือคุณมีนนะคะเขาบอกว่าใน character เนี่ยจะเป็นคนที่แบบพูดเพราะพูดคะพูดขาใช่ไหมคะคุณมีน
ครับ
แล้วชีวิตจริงล่ะคะเราเป็นคนพูดเพราะไหมคะ
เอ่อเนื่องในโอกาสมากกว่าครับ
อ่า
ถ้าอยู่กับเพื่อนก็พูดเล่นๆพูดตามปกติฮะ
โอกาสอะไรที่เราจะแบบพูดเพราะ
ก็อย่างเช่นมีทำงานทำงานสัมภาษณ์หรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋
ใช่ก็ปกติ
อ
อ
ปกติครับผม
ค่ะนึกภาพไม่ออกเลยถ้าเกิดเอ๊ะเวลาคุณมีนพูดเพราะจะเป็นยังไงนะ ไหนไหนลองสักนิดหนึ่งได้ไหมคะสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะเช่นเช่นเช่นทานข้าวหรือยังคะก็ได้อ่ะอ่ะสมมติสมมติหนึ่งสองสาม
พูดว่าอะไรอ่ะ ทานข้าวหรือยังคะ
เอ้
ทานแล้วทานแล้วทานแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตให้
อ่ะขออนุญาตสลับฝั่งให้ด้านนี้ได้เห็นกันบ้างนะคะ
สลับฝั่งนิดหนึ่ง
มีไหมเอ่ย
มีบ้างมีบ้าง
มีบ้างพูดแบบไหนดีคะ ประโยคไหนดีลองพูดให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ อันนี้อันนี้ทานข้าวหรือยังคะใช่ไหม
แบบ
อยากพูดคำว่าอะไรไหมคะ
รัก
อะไรนะ
รักนะคะ
ได้ยิน เดี๋ยวนะคะ ได้ยินไม่ชัดเลยอ่ะ ขออีกทีได้ไหมคะ
รักนะเว้ย
โอ้ย เฮ้ย เออ เดี๋ยวเราจะตอบกลับว่ารักเหมือนกันนะเว้ยอ่า
อ่าได้
ได้ไหมได้ไหม ข้างบนบอกว่าไม่ได้ยินเลย ขออีกที
อะไรนะ ไม่ได้ยินหรอรักนะเว้ย เออ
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 โอเคไหมคะ
เออโอ้โห
รักเหมือนกันนะ ด้านบนบอกว่ารักเหมือนกันนะ โอเคนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะ อยากจะรู้ว่าในตอนพิเศษนะคะ เห็นเขาบอกว่าได้มีโอกาสนะคะ กลับไปถ่ายที่จังหวัดน่านนะคะ เป็นจังหวัดบ้านเกิดของคุณมีนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ถ้าให้ทั้งสองคนนะคะ ได้แนะนำสถานที่นะคะ ท่องเที่ยวต่างๆ เผื่อว่าเกิดว่ามีแฟนๆนะคะ อยากจะไปตามรอยกันเนี่ย เราอยากจะแนะนำที่เที่ยวที่ไหนบ้างคะ แนะนำแฟนๆหน่อยเร็ว พี่อ๋อพี่อิงก็ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวที่น่านต้องไปที่ไหนคะ
ก็จริงๆมีมีหลาย มีหลายที่เลยครับที่อยากจะแนะนำแต่ถ้าอิงตามซีรีส์ก็ บ่อเกลือ River Hill ครับที่อยู่ข้างบนวิวดีมากอากาศดีมาก
เรียกว่าอะไรนะคะ เรียกว่า
บ่อบ่อเกลือ River Hill
บ่อเกลือริเวอร์กิล
อ๋อ
ใช่ครับใช่
อ่ะอ๋อริเวอร์ฮิล
ใช่ใช่
จะอยู่บนอะไรเอ่ย
บนอ่าบ่อเกลือครับขับไปเรื่อย
อ๋อ
อ๋อ เส้นทางในการเดินทางไปยากไหมคะ
ค่ะ
กี่ชั่วโมงสอง
สองชั่วโมง
สองสองชั่วโมง
ก็ไม่นานจากกรุงเทพใช่ไหมเอ่ยหรือว่าอ๋อ
ไม่ไม่ไม่จาก
จากจากน่านจากน่าน
จากในเมืองจากในเมือง
อ๋อ จากใน
จากใน
เออ
เมืองแล้วถ้าจากกรุงเทพไปน่านนี้ประมาณประมาณกี่ชั่วโมงเอ่ย
เมืองใช่ เก้า
โอ้โห
เก้า เก้าชั่วโมง
ปกติขับรถไปหรือนั่งเครื่องบินคะ
เขาขับรถไปถ้าถ้า
เคยเคยเคยขับรถไปสองครั้ง
ไม่คือถ้า เออ
แล้วก็นอกนั้นก็นั่งเครื่อง
อ
อ๋อ
ใช่
ืม
รู้สึกยังไงบ้างคะระหว่างการขับรถไปกับการนั่งเครื่องไปเลือกแบบไหนดีคะ
เรื่องนั่งเครื่องครับ นั่งเครื่อง
แป๊บเดียวถึงใช่ไหมเอ่ยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
มีอีกมีอีกไหมคะ จังหวัดน่านมีอีกหนึ่งสถานที่ไหม
บ้านผมไง
น่า
ไม่ให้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 
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ไม่ให้
ทำไมห่วง
อ่ะขยับขยับเข้าด้านในหน่อยอ่า
ครับ
ผมไปได้คนเดียวไง
เออ งั้น งั้นขออนุญาตนะคะ ถามถามแทนแฟนคลับได้ไหม บ้านอยู่ ที่ไหนคะ
บ้าน
บอกได้เปล่า
บอก
ในเมืองไหมคะ
บ้าน บ้านอยู่ในเมืองครับบ้านอยู่ในเมือง
อ่าโอเคแค่นั้นพอนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วคุณปิงมีโอกาสไปหรือยัง
คะ โอ้โห
คุณปิงคุณปิงมีโอกาสไปบ้านคุณมีนหรือยัง
ไปแล้วครับ
ล่ะ
ไปสองรอบมาด้วย
โอ้ ไปสองรอบแล้วด้วย
ถามก่อนอันนี้เล่าหรืออวดคะ
ฮะ
เล่าเนาะ
เล่าหรืออวดอ๋อโอเคเล่า
เล่า เล่า
เราเราเรามีวิธีต้อนรับคนมาบ้านเราแบบไหนคะมีอาหารอะไรไหมเอ่ยฮะโอ้โห
เล่า
ไม่แต่คือมันเป็นมันเป็นประเพณีอยู่แล้วที่เวลาเรากลับบ้านทีไรอย่างเช่นมีนกลับบ้านทีไรก็จะผูกข้อมือตลอดเหมือนเรียกขวัญกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อ๋อเป็นการเรียกขวัญ
ใช่ ใช่ครับ
บ้านคุณมีนอยู่น่านบ้านคุณปิงอยู่ที่ไหนคะ
กรุงเทพครับ
อ๋ออดไปเที่ยวเลยอ่ะ
เป็นผ้าถุง
อ่ะแล้วถ้าแล้วถ้าสมมติมีโอกาสไปเที่ยวนอกเหนือจากจังหวัดน่านแล้วอยากไปเที่ยวที่ไหนไหมคะ
อืมอันนั้นอันนั้นไปบ่อยแล้วเขาถามเขาบอกว่าไปในไปเที่ยวในใจ
จังหวัดอะไรดี ที่ไหนนะคะ อ๋อ
อ่า
ไปไหนดี
ไปไหนอ่ะไม่รู้
นอกจากน่านแล้ว
ไป
ชอบที่ไหนชอบที่ไหน
ชอบชอบไปเที่ยวที่ไหนแบบไหนเอ่ยน้ำตกทะเลภูเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เอาจริงว่าปิงอ่ะชอบนอนอยู่บ้าน
<laughs> อันนี้ตอบแทนให้ได้เลย
เออไม่รู้ว่าจะไปไหน ชอบอยู่บ้าน
ก็ แล้วแต่เขาจะพาไป
โอ้โหปกตินี้ไปไหนไปด้วยกันตลอดเลยไหมคะ
ก็พาชอบชอบชวนไป
เป็นคนชอบเที่ยว
ใช่
ชอบชวนไป
อ๋อ
ชอบชวนไป
โอเค
ชอบชวนไปชอบชวนไป
อีกฝั่งหนึ่งก็ชอบไปใช่ไหม
นี่เขาฟิตหุ่นอยู่นะแต่ว่าวันก่อนอ่ะผมอ่ะชวนเขาไปกินปิ้งย่างใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เขาไม่คิดเลยนะเขาไปเลย
อ่าฮะ
จริง
นี่ไงถ้าชวนออกกำลังกายไม่ค่อยว่างเนาะ
ใช่
แต่ถ้ากินปิ้งย่างว่างเสมอ
ใช่ ใช่
ใช่ว่าง
<laughs> อาหารที่ชอบทานบ่อยที่สุดนอกเหนือจากปิ้งย่างแล้วมีอะไรบ้างคะ
อกไก่ปั่น
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
แบบใส่เฮลหน่อยไหมคะ
นี่เขาเพิ่งกินเลยนะสองคน
อ่า <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังอีกแล้วแหละ
จริง
เราเรา
เนาะ
อ่าเล่าเล่าเล่า
เออ <laughs> นี่แล้วฝั่งนู้นเขาก็เป็นสายกินไม่ใช่หรอเราอ่ะใช่ไหม
ใช่ปกอ่ะปกติพี่ชอบกินแซลมอนเอ้ย
แซลมอนน่ะเรา
ใช่ใช่พี่ไม่ชอบกินอะไร
<laughs>
อ่ะอ่ะมีมีกินนี่ไงอะโวคาโดมีกินไม่ชอบกินอะโวคาโด
อ่าฮะ
ใช่
ชอบทานอะโวคาโดคุณปิงล่ะคะชอบทานอะไร
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
ทุกอย่าง
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามคุณมีนดีกว่าคุณปิงชอบทานอะไรคะ
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งกุ้ง
กุ้งอะไรกุ้งอะไร
กุ้งแช่กุ้งแช่
กุ้ง lobster
กุ้ง lobster เหรอ
กุ้ง lobster
แล้วกุ้งอะไรอีก
แล้วก็กุ้งทุกกุ้ง
กุ้งกุ้งเหรอ
ใช่
กุ้งกุ้งเหรอ
กุ้ง กุ้งกุ้ง
เขาคุยกันใช่ไหมเออ <laughs> น่ารักดีเนาะเวลาเขาคุยกันสองคนนะคะ
เออ
แล้วก็เห็นบอกว่าในในตอนพิเศษนะคะที่ที่ในเรื่องของไอหลงไหนนะคะ ก็จะมีในช่วงของตอนกับพระจันทร์ดวงเดิมค่ะ แล้วถ้าเปลี่ยนนะคะเป็นคุณมีนคุณปิงล่ะคะอ่าจะเปรียบเทียบนะคะเป็นกับชื่อตอนว่าอะไรดี ไอหลงไหนกับพระจันทร์ดวงเดิมใช่ไหมอ่าแล้วถ้าสมมุตินะคะให้เปลี่ยนเป็นนะคะคุณมีนคุณปิงนะคะจะเป็นคุณมีนคุณปิงกับอะไรดี
เป็น
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เอ็น
เป็นอะไรดีคะ
MeenPing หลง destiny
อ่า
อ่า
แหม
เดี๋ยวนะ MeenPing หลงเดซินี่
ใช่
ใช่ไหมอ่ะแล้วอ่ะแล้วปิงล่ะคะปิงหลงอะไร
ปิงหลงอะไร
ปิงหลงอะไรคะ
หลงอะไรนะ อะไรนะ
หลงอะไรคะ
ปิงมีนได้ไหม ได้ดิเอาดิ
โอ้โห เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เราสัมภาษณ์เขาสองคนมาพอสมควรแล้วค่อนข้างที่จะเห็นความน่ารักความสนุกซุกซนมากๆเลยเราพักเล่นเกมกันสักนิดนึงดีไหมคะ ดีไหมนี่ดีกว่าต้องถามเจ้าตัวนะคะคุณมีนคิดว่าคุณปิงทานเก่งไหมคะ
เก่งครับ
เก่งระดับไหนเอ่ยถ้าเต็มสิบเก่งระดับไหนคะ
สิบเอ็ดครับ
โอ้โห
พอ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 อะไรพออะไร
เพราะว่ากินเก่งเกิน
เพราะอะไรคะ
โอเค
อ่า อ่ะแล้วแล้วแล้วคุณปิงนะคะคิดว่าคุณมีนทานเก่งไหมคะ
ไม่เก่ง
จริงเหรออ่ะถ้าเต็มสิบ
ไม่คือมีนอ่ะเป็นคนกิน กินแบบว่าตามเวลา
อ่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้กินแบบว่ามื้อหนึ่งให้มันอิ่มแบบแน่นๆเลยคือจะแบ่งๆกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะอ่ะ ค่ะอ๋อ
อ๋อ
โอ้ยอ่อยาวด้วยอ่ะ
เออมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเห็นล่าสุดที่ไปทริปญี่ปุ่นค่ะ คุณปิงมีไปตามหาสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ไหม เจอไหมคะ
เจอฮะ
ได้มากี่
ตอนแรกจะสั่งกี่ไม้นะ
สามไม้ เพราะผมนานๆกินทีไงอยากกิน เลี้ยง เลี้ยงกี่ไม้ครับ ห้าไม้สิบไม
ฮะ
้ สิบไม้แถม
แต่อย่าให้ปิงกินหวานเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
อ้วน
ทำไมอ่ะ
อ้วน ไม่อ้วน
เป็นห่วง เดี๋ยวหวานเกิน
ใช
น่ะ ใช่ไหมอ่ะไหนๆก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วค่ะ คุณมีนคุณปิงขา ถ้าพูดถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ให้ให้ทั้งสองท่านเนี่ยสิ่งแรกที่นึกถึงเลย ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ท่าทองซาวฮะ
อีกไหมล่ะ อีกรอบไหมคะอ๋อไม่เอา
ไม่ไม่ก็เอ่อนึกถึงเอ่อคิดถึงเพื่อนคิดถึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยตอนที่
มี มี plan จะกลับบ้านไหมคะ
ตอนที่ ปีนี้ไม่มีแผนกลับแต่แต่แต่ไปพักผ่อนกับที่บ้านครับผม
อ่าอีกท่านหนึ่งค่ะ นึกถึงอะไรเอ่ยเทศกาลสงกรานต์
นึกถึงฟ้าใหม่นะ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 ทุกอย่างเฮ้ยผมได้ยินอย่างนี้ทุกปีไงลอย
อ่ะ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 
เอ้ยปีนี้เขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้
จากตรงตาตรงตรงฮะ
ปีนี้เขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนเป็นอะไรวันนี้เป็นวันสำคัญก็อะไรอ่ะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมหรือแบบบางคนก็กลับต่างจังหวัด
ใช่ใช่
ใช่
มี plan กลับต่างจังหวัดกลับบ้านไหม บ้านอยู่กรุงเทพอ่าจำได้จำได้
เอาอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อบ้านอันนี้บ้านอยู่กรุงเทพอันนี้ก็จะไปเที่ยวแสดงว่าช่วงสงกรานต์ไม่ได้รับงานไว้ใช่ไหมคะ
นะคะ
อืม
ไม่
อ๋อ
ไม่มีคนกลับด้วยเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็อยากปะแป้ง
อยากปะแป้งเหรอ
อยากปะแป้ง ยอมให้เขาปะไหมคะ เขาอยากปะแป้ง
ยอมป่ะยอมป่ะยอมป่ะอ่ะยอมป่ะมาดิยอมฮะปะแป้งพี่มีน
ไม่ไม่ใจใจวันนี้ก่อนวันนี้ก่อน
งอนและ
ไม่ใช่
ลาลาลา
อ่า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 ให้ให้ทั้งคู่นะคะ เชิญชวนหลาย ๆ หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนหน่อยอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้เราเจออะไรหลาย ๆ อย่างมากมายเลยเนาะฝุ่นเอยนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษมลภาวะต่าง ๆ ค่ะ อยากให้เชิญชวนหลาย ๆ ท่านหันมาดูแลตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ จะมีวิธีเชิญชวนหลาย ๆ ท่านยังไงเอ่ยให้หันมาดูแลตัวเองกันหน่อยค่ะ
ครับผมก็ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วยครับก็ ให้ทุกคนน่ะดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้างใส่แมสสวมแมสแล้วก็ดูแลตัวเองเยอะนะครับดื่มน้ำเยอะด้วยเพราะช่วงนี้ร้อนจริงๆครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้เหมือนเหมือนฮะเหมือนแบบมีฝุ่นกลับมาด้วยแล้วก็มีโควิดเหมือนจะกลับมาด้วยอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับใครอยากดูแลผิวหน้าผิวพรรณก็เชิญที่เดซินี่คลินิกได้นะครับ
โอ้น่ารักมากๆอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้ทั้งสองคนได้ฝากผลงานหน่อยแอบได้ยินมาว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่กันด้วยใช่ไหมคะฝากผลงานเลยค่ะ
จริงๆต้องรอติดตามฮะต้องรอติดตามใน M Choice ใน
spoil นิดนึง
M Choice นะครับผมเร็วๆนี้ครับผมจะมีโปรเจกต์อะไรให้ติดตามก็ นั่นน่ะสิ ไม่รู้เลยว่าหวานไหมแต่น่าจะดี
อีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอน แบบคาดไม่ถึงอะ
โอ้
จริง
ย
จริง พูดเวอร์ไปงั้นแหละเออ
<laughs> โอเค ยังไงก็ฝากฝากติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยแล้วกันนะคะคุณมิงแล้วก็คุณปิงนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณมีนคุณปิงลงไปซับหน้าแล้วก็ดื่มน้ำกันสักครู่นะคะ แล้วก็